ฮะหลวงปู่หลวงปู่เอ่อได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดมากี่ปีแล้วครับผม
เดือนสิบเอ็ด
อ๋อฮะ
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นั่นนะ
อืมอ๋อนะพอพอมาหลวงปู่ก็ก็หลวงปู่เน้นอะไรบ้างฮะในในฐานะที่หลวงปู่มาเป็นเจ้าคณะจังหวัดแล้วเนี่ยการปกครองคณะสงฆ์
การปกครองคณะสงฆ์เราจะทุกคนมีกำลัง การปกครองคณะสงฆ์เราจะปกครองให้ความเป็นธรรม
อืม
ให้ความเป็นธรรมกับคณะสงฆ์ก็คือหนึ่งเราจะไม่เบียดเบียนเขา
อืม
ถ้าสิ่งใดเราทำได้เราจะทำให้เขา
ครับ
นั่นแหละก็คือบางทีเขาไม่มีเงิน
อืม
ที่จะโอนที่สร้างวัด
ครับ
เราก็ต้องควัก เรามีเงินเราให้เขาไปโอน
โอ้ หลวงปู่ฟักเองเลย
ควักเองก็มี
โอ้
แต่ส่วนมากถ้า
อ๋อ
เขาไม่มีเราจะไปขูดรีดเขาไม่ได้
อ๋อ
แต่เงินที่เขาจะเสียค่าไฟก็ไม่มี
อ๋อ
ที่นี่ถ้าเราทำถูกต้อง
ครับ
เขาเป็นเจ้าอาวาส
อืม
เพราะเจ้าอาวาสพูดเงินมียพัฒน์มันมีพันแปด
ครับ
พันแปดร้อยเดือนหนึ่ง
อ่าฮะ
เขาก็คงจะอยู่ได้
อ๋อ
นั่นแหละ
อ่า
นั่นก็สวดมนต์ก็แค่ไป
ครับ
แต่เราก็เขาจะนี่แหละอะไรอยากให้เขาเราก็เลยขออาสาทำวัดให้ถูกต้อง
อืม
นั่นแหละ
หลวงปู่การการเป็นเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยหรือปกครองเนี่ยพอมาในยุคของหลวงปู่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่ทำให้หลวงปู่ปวดหัวมั่ง บ้าง
คือคือสิ่งใดมันหนักเราไม่ทำ
อ๋อ
ต้องไขออกก่อนถึงจะทำ
อ๋อ
ถ้าเราทำให้ตัวเองถ้าเราทำให้ตัวเองปวดหัวเราไม่ต้องทำ
อ๋อ
มันจะเป็นทุกข์
อ๋อฮะฮะ
เขาปล่อยวางดิ
ปล่อยวาง
ปล่อยวางเลย
อ่าฮะ
ถ้าจุดใดมันว่างถ้าที่ที่ตรงไหนเขาไม่ให้เขาเราไม่เอานะ
อ่าฮะ
ไม่ยังไม่เอา
ครับ
ให้เอาที่มันได้ก่อน
อืม
สมมติว่าที่ดินป่าไม้นี่เขาให้เราเท่าไหร่
ครับ
ประมาณสิบห้าไร่
ครับ
เขาไปดูพิกัดแล้ว
อือฮึ
ดูพิกัดของที่ดินตรงนี้พิกัดตรงนี้ปุ๊บ
ครับ ครับ อืม
โอ้ที่ของท่านนี่บางทีมันถึกที่ที่ชุมชนทับที่ตรงนี้มันถึกสปกทับ
อืม
มันเหลือกี่ไร่
อืม
เหลือสามไร่ขึ้นไปเอาหมด
ครับ
เพราะให้มันถูกต้อง
อือฮึ
มันจะเป็นที่ของเราโดยโดยโดยนั่นเลยสามไร่เขาอนุญาตให้สร้างวัดได้
อืม
ตอนที่มันเลี้ยวไปนะช่างมัน
ครับ
เราขอให้มันตรงนี้มันถูกต้องก่อน
ครับ
ตรงนั้นค่อยว่ากันไป
อื
นั่นแหละ
ม
ถ้าเราอยู่ตั้งไปก็ เราก็เอาที่มันได้ก่อน
หลวง หลวงปู่ต้องลงไปดูทุกวัดมา
ก็คือเรา เราไปไปเนี่ยเราสั่งอำเภอไปแล้วก็ให้เลขาจังหวัดแล้วก็นำรถไป แล้วไปจัดการค่าน้ำหมกน้ำมันเขา
โอ้นะฮะ
ค่าอยู่ค่ากิน
อ่าหลวงปู่เรียกเรียกประชุมเนี่ยนะเดือนหนึ่งกี่ครั้ง
อันนี้แล้วมันงานด่วนเราก็สมมติว่างานเจ้าคณะอำเภอด่วนงานเจ้าคณะมีทางส่วนกลางมาปุ๊บเราก็ประชุมเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปเรียกเวลาที่จะต้องประชุมแต่การประชุมเป็นทางการนี่คือสองครั้ง
สองครั้งต่อเดือน
ต่อไม่ปีหนึ่งสองครั้ง
ปีหนึ่งสองครั้งอ๋อใช้ใช้พื้นที่ตรงไหนประชุมที่นี่
อืม แล้วตรงนี้ห้องประชุมเราก็มีอยู่นู่นอันนี้
ที่นี่ อ๋อนะฮะอ่าเข้ามาประชุมเนี่ยมีมีอ่าสักกี่กี่องค์นะฮะ
เราก็เข้าเจ้าอาวาสก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเนาะ
สามร้อยสี่ร้อย
ใช่
นะฮะอ๋อแล้วหลวงปู่ก็ก็ให้เจ้าหน้าที่อะไรดูแลเป็นอย่างดี
ดูแลกันนี่แหละดูแลกันนี่
อ๋อดูแลอย่างอย่างดีนะหลวงปู่ฮะเนี่ยตอนเนี้ยนะอ่าคนเราเนี่ยมันมีความทุกข์ทางใจนะผมเห็นเขามาหาหลวงปู่นี่เยอะเลยนะเรื่องอะไรบ้างปู่ที่มาความทุกข์ของมาหามาปรึกษาหลวงปู่เนี่ย
อ่า อืม โอ้คนทุกข์มันทุกข์มันร้อยแปดเด้
เหรอฮะ
ใช่มีคนทุกข์ร้อยแปด
<laughs> ทุกร้อยแปดเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่จะรับรับมือยังไงฮะ
อืม ก็คือการที่แก้ไขปัญหา
อ่าฮะ
แก้ไขปัญหา
อืม
แก้ไขปัญหาให้โยมเขานั่นแหละ
อ่า
คือแก้ปัญหาได้เราก็แก้
อืม อืม
ก็ก็คือคือส่วนมากเขาก็มีปัญหาเข้ามาแก้แก้ไม่ได้เราก็แก้ให้เขานั่นแหละ
อ่า อ่าฮะ
สิ่งใดที่เราพอแก้ได้
อืม
แต่เราก็แก้ได้จริงๆหรอก
โอ้ คือคือคือปัญหาเนี่ยมันมีมาแล้วหลวงปู่ก็สามารถจะแก้เขาได้
ใช่
ดูเหมือนว่าจะปัญหามันจะดูเหมือนยากแต่หลวงปู่ก็สามารถจะแก้เขาได้
ก็ก็คือหาทางออกให้เขา
หาทางออกให้เขา
ใช่
มันมันอยู่ที่สภาพจิตใจของปู่
ใช่ใช่ใช่อ่า
อืมอืม
ส่วนมากบางทีเขาก็อกหักมา
อ่า
หลักลอยมาคอยงานมาสังขารเสียมมา
อ่าฮะ อ่า เออ
นั่นแหละ
โอ้นี่ก็เป็นหลักๆถ้าเข้ามาก็เออหลวงปู่จะจะจะยังไงฮะหลวงปู่
อ่า นั่นก็เป็นหลักๆก็หนึ่ง เราต้องมีก้าวรอ
ก้าวรออะไรฮะ
รู้เขา
รู้เขา
รู้รู้รู้เรา
อ่า
รู้เขา
อ่า
รู้เท่า
รู้เท่า
รู้ทัน
รู้ทัน
รู้กัน
อ่ารู้กัน
รู้แก้
รู้แก้
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้ภัยเก้า
ก้าวรอ
เก้ารอ
ข้อสาม
อ๋อ
รู้จักครองตน
อ๋อ
ครองคน
ของคน
ครองงาน
ของงานอ๋อนะฮะ
อ่า นั่นแหละ
นะฮะรอเก้า
อ่า ส่วนมากคนที่จะต้องอกหักหลักลอยจำพวกนี้เอ็นดูเขาเป็นเราขาด
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ
บางทีก็เขามายืมเงินปุ๊บปุ๊บยากกลัวจะไม่ให้เขาก็ให้ไป
อ๋อ อ๋อ
ให้ไปแล้วก็
อ๋อ
มันไม่ได้คืน
อ๋อ
ก็ต้องมาหาเรา
ครับ
ที่ให้เขายืมไม่บอกเรา
<laughs> เออ
ที่ไม่ได้คืนบอกเรา ไม่ใช่เงินเราก็หน่อยนั่นแหละ
<laughs> เออเออบอกเรา
บาง
นะ แล้วแล้วแล้วที่มาเดือดร้อนมาหาหลวงปู่มีไหมมาบอกหลวงปู่ขอหน่อยเหอะเท่านู้นเท่านี้
ไม่ เขาไม่มีเขาไม่มาขอ
มี อ๋อ
เพราะเราไม่มีเงิน
อ๋อ
เราไม่มีเงินเขาเขาเขาก็ดูว่าเราเราไม่ไม่มีเงินแล้ว
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่านั่นแหละ
อืมฮะฮะ
เราก็ไปบอกขอแม่นางขอนะ
อ่าอ๋อเพราะเพราะ เออเพราะเราเพราะเนี่ยมีคนถามมาเรื่องแม่แม่นางขอมาไงอะครับปู่
อืม แม่นางขอนี่มันเป็น จุดบังเอิญจริงๆวันนั้นเรานอน
อืม
พักผ่อนอยู่พอสองวันสามสิบหก นอนกลางคืนวันศุกร์
ครับ
นั่นแหละ คืนวันศุกร์เดือนสิบสอง เรานอนอยู่ พอนอนอยู่ปุ๊บตีตีสองสิบห้านาทีเราฝัน
อืม
ฝันว่าเหมือนกับไปเราไปไหนไม่รู้เหมือนกับสะพานกับ กับเหมือนสะพานเหมือนกับสายลุงอะ
ครับ
เหมือนกับลุงหูกินน้ำเนี่ย
อืม
เราก็เดินไปตามสะพานไปไปแล้วมีนางหนึ่งนั่งอยู่
ครับ อืม
ริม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 สะพานท
ครับ
ี่เราเดินไปนั่นนะ
ครับ
เห็นเขายกมืออย่างงี้
อืม
ยกมือครับนี้เขายกมือ
อ๋อ
เอ้าอีหนู
ครับ
มันทำอะไรตรงนี้ไม่กลัวหรือบ้านเมืองไม่
อืม
มัน ทุกวันนี้บ้านเมืองไม่มีค่อยมีสิ่งมีแปรนะไม่กลัวเขาไปเก็บไปข่มขืนอะไรเหลือไม่กลัวเลย
เออเออ
หนูชื่ออะไรล่ะ
อืม
หนูชื่อนางขอพอนางขอปุ๊บเราสะดุ้งขึ้นมา
อืม อืม
พอเราสะดุ้งขึ้นมาปุ๊บนี่ พอเราสะดุ้งขึ้นมาแล้วก็เขาก็เลย เราก็เลยอธิษฐานจิตทีนี้
ครับ
พออธิษฐานจิตว่า ถ้ามีในนางขอในโลกใบนี้
อืม
พรุ่งนี้เช้า ให้คนมาทำพระให้คนมาเข้ากรอบพระให้คนมา ทำองค์พระหรือหล่อพระอะไรก็แล้วแต่เราจะทำนางขอ พอดีหลังจากนั้นปุ๊บก็เลย ตอนเช้ามากำลังเช็ดบาตรอยู่ มีพระมีโยมคนหนึ่ง แต่งตัวดีถือกระเป๋าเกมบอลลงมาจากรถ
อืม
อีซู มังกรทอง
ครับ
พอดีมันปุ๊บมันมาเขามาวางไว้กับปากกาบ ก็เลยถามเขาว่า โยมมาทำอะไร เขารู้ว่าผมมาหาอัดกรอบพระเข้า
ครับ
ทำพระทำเหรียญอะไร
ครับ
อุ้ยเข้าขายพอดีเลย
เออ
นั่นแหละเราเลยทำปีนั้นเลย
โอ้อันนี้มาแม่นางขอเนี่ยเป็นโลหะ
ใช่โลหะก็มีเป็นเรซินก็มีแต่ว่าเราเขาเราก็ทำให้ไม่รู้จักอะไรเขาทำให้เรซินก็ทำเรซินไปเขาทำเป็นผงก็ทำเป็นผงไปเป็นผงเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งก็
อ๋อ อ๋อ
เขาเช่ากันที่องค์ขึ้นขึ้นกันล้านแล้ว
โอ้ นะเห็นเห็นมีวันนี้ก็มีนะมีคนเขามาแก้บนเขามาอะไรเขาเขาเขามาเล่าอะไรให้หลวงให้หลวงปู่ฟังบ้างว่าเขาไปไปได้อะไรหลวงปู่
โอ้ได้ทุกอย่าง
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาอยากได้ได้ทุกอย่างนั่นแหละ
อ๋อ
ชุดนางขออยู่นี่มันเป็นพันๆเลย อยู่ข้างล่างเต็มหมดเลย
เหรอ โอ้เขาเขามาขอกัน
เขามาขอกันเขามาอธิษฐานกัน
อ๋อ
มาขอแล้วก็ไป ทำสำเร็จอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาขอวันนี้ปุ๊บ หนูไม่มีเงินหนูจะจนแล้วหนูไม่มีเงินเข้า
อ๋อ อ๋อ
บางทีเขาก็ถูกหวยเขาก็ไปแก้บนอะไรเขาก็ว่านั่น้
อ๋อ โอ นั่นมัน
อ่า
มันก็เป็นเรื่องของเขาอะนะ
มันก็เรื่องของเขาอ่าเขาขอ
เออเขาขอบางทีขอเรื่องหน้าที่การงานขอเรื่องอะไรตรงนี้อะไร
ใช่ ขอนั่นแหละ
โอ้
มีคนที่อยู่ แม่ของมดแดงนี่
เออ
แม่ของมดแดงที่เป็นผู้หญิงเล็กตัวเดินไปเดินมานี่
อ่าฮะ
นั่นแหละเขาก็บอกว่า เขาบอกว่า ฉันก็มีนางขอเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันจะไปกลับจากนี่ไปด้วยก็นางขอมา
อืม
ไปดูว่าแม่นางขอเออมีแล้วเอา
อืม
ถ้าแม่นางขอมันศักดิ์สิทธิ์จริงจะศักดิ์สิทธิ์จริงเหมือนเขาพูดนี่ พรุ่งนี้ฉันขายรถสิบคันดิ
อืม
ได้ขายสิบคันเขาเลยเชื่อนางขอ
ท้าเลย
ขายได้ขายสิบคันมานั่นน่ะ
ท้าเลยว่าขายให้ขายสิบคันที่
เออ ได้ขายสิบคันดิคันแน่จริง
ถ้าแน่จริง
เขาได้ขายสิบคัน
ได้ขายสิบคันจริงโอ้
อืม นั่นแหละเขาก็เลย้เชื่อเลยเขาเลยเขียนไปนั่นมาไว้ตรงนี้เลย
โอ เขาเลยเชื่อเลย โอ
คำเขาอธิษฐาน
้ โอ้
นั่นแหละ
แล้ววันนี้ที่มาหาหลวงปู่เนี่ยเขาขออะไรได้เห็นเขามา
เขามาช่วงนี้เขาก็มาเห็นเขาไม่เอาไปเขาจะสำเร็จเขาขึ้นไปพวกสวนี่มาขอนั่งขอนี่แหละสสจะลง
อ๋อ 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 <laughs> สวสสขอนางขอเนี่ยนะ
ขอนี่แหละนี่แหละ
โอ้แล้วขอได้ด้วย
ได้ด้วย
โอ้
จะลงนายกองค์การบริหารส่วน
เออ
ตำบลนั่นแหละก็มาขอนครนี่แหละ
เออ ขอนางขอนี่
ใช่
โอ้เดี๋ยวผมต้องขอมั่งปู่นะ
ก็ก็แล้วแต่พอจะขอ เออนั่นแหละเออ
<laughs> หลวงหลวงหลวงปู่เอ่อหลวงปู่มีแนวความคิดอะไรยังไงในในวัดที่จะทำต่อไปอีกไหมนอกจากเจดีย์แล้วหลวงปู่ฮะ
ก็คือก็คือจะต่อไปผู้เปิดจะทำเป็นสถานที่ จะทำเป็นสถานที่อบรมศีลธรรม
โอ้ อ่าฮะ
ต่อไป
อ่าฮะ
จะจะเน้นไปทางอายุมากก็ต้องเน้นไปทางวิปัสสนาเอ่ยทางกรรมฐานเอ่ยอย่างนี้แหละ
อ่า
ให้ถือศีลกินทานประหารกิเลสเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสอะไรแต่พวกนี้เราจะให้ทำเป็นที่
อ๋อ
คนมาปุ๊บ
อ๋อ
ก็มาตรงไหนให้เขานั่งตรงนั้นก็ได้
อ๋อ
นั่งเกียรติฐานเลยนั่งตรงไหนก็ได้
ไม่เจดีย์ อ๋อ
เหมือนเราไปประเทศอินเดียไง
อ่าฮะ
ใครใครอยากทำอะไรก็ทำ
อ่า
อยากเดินก็เดินสวดอิปิโสก็เติมคนนั่งก็นั่งคนไปก็ไปคนเดินก็เดินคนนอนก็
เออ
เอาสารพัดเขาจะทำ
โอ
นั่นแหละ
้
นั่นแหละก็คือ
ฮะฮะ ฮะที่นี่เราเห็นมีมีเอ่อญาติโยมมาปฏิบัติธรรมนุ่งชุดขาวอะไรมามากันเยอะมั้ง
ก็โอ้ก็เวลานั้นเขามาวันสำคัญก็มาเยอะอยู่นะ
นะฮะ
วันนี้ก็ มาวันนี้ก็มาประมาณสองร้อยคน
อืม
วันก่อนก็มาประมาณห้าร้อยคนนี่เนี่ย
มา
เขามานี่มาถวายสักการะนี่แหละมานู่นมานี่แล้วก็นั่นไป
เราเราเรามีที่ให้เขาพักหรือเปล่าฮะผมว่า
มี
มีใช่ไหมฮะ
มีมี
อ๋อถ้าใครมาเนี่ยก็สามารถจะมีที่พัก
มีที่พักเลย
อ่าฮะ
นู่น หลังนู่น
อ่าฮะโอ
หลังให้ญ่
อืมพักได้
อยู่ซ้ายซ้ายมือเรามา
พักได้กี่คนนะผม
หวยมันจะพักได้ประมาณ สามสิบสี่สิบคนแล้วเนาะ
โอ
มันใหญ่อ่ามันให้ญ่เลย
อ่าฮะฮะโอ้ฮะฮะฮะแล้วตรงนี้หลวงปู่ดูแลยังไงฮะมันเป็นต้นไม้เป็นอะไรพวกเนี้ยเราแบ่งแบ่งการดูแลเอาพระดูแลหรือใครดูแลปู่
อ่า นั่นแหละ คือต้นไม้นี่เราเรา เราไม่ต้องไปปลูกมัน
อ่าฮะ
ไม่ถึงภูเขา
อ๋อ
ถ้าปลูกมันก็ตาย
อ๋อ
ทำไมมันตายมันมันมันเอาเราเอามาลงครั้งแรก
อืม
มันจะต้องตายเพราะรากมัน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 ขยายไม่ทัน
อ่าฮะ
ถ้าเป็นน้ำเนี่ยมันจะขยายทันถ้ามันเป็นแรงมันขยายไม่ทัน
อ่า ครับ
มันก็ต้องตายถ้าไม่อยู่ในสถานที่นี่เออเรารักษาให้ให้ไม่ให้มันไม่ให้ไฟมันไหม้
อืม ครับ
มันก็เจริญเติบโตขึ้นมา
โอ
นั่นมันมั่นคงกว่าที่เราจะเอาไปปลูกใหม่แต่ปีแล้วลงประมาณ
้ มั่นคงกว่า อ๋อ
ปีแล้วลงต้นพยุงประมาณพันต้น
ปู
พันต้น
ต้นโตยังปู่ฮะ
ก็เพียงนี่แหละตอนนี้
เหรอฮะหลวงหลวงปู่ตอนมาอยู่แรกๆนี่มันมันเขียวแบบนี้ไหมหรือว่าไม่อ่ะ
ไม่มันจะเขียวไงไม่แค่นี้เอง
เหรอ
ต้นใหญ่เขาก็ตัดไปหมดแล้ว
โอ้เหรอฮะโอ้ก็
ต้นใหญ่
นี่หลวงปู่อนุรักษ์ไว้ดี
อืม
นี่นี่
รักษาไว้
ใช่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 
นี่อันนะโอ้ก็เลยเลยดู
นี่ยี่สิบเจ็ดปีนี่ไม่แถวนี้
โอ้ก็เลยดูร่มรื่นเลย
ยี่สิบเจ็ด ก็ร่มรื่นแล้วก็ ร่มรื่นเลยตอนนี้เห็ด
อืม ครับ
ตรงนี้โอ้โหออกเยอะ
อืมอ่าฮะ
เห็ดออกเยอะ
อ๋อ
<laughs> เห็ดออกเยอะ
แต่ก่อนเห็ดไม่มี
อ๋อเอ๊ะกินได้ด้วยใช่ไหมหมอ
ตอนนี้เห็ดออกเยอะ โอ้ยกินได้ที
อ๋อฮะอืม
เห็ดเพาะเห็ด
เห็ดเผาะด้วยเหรอ
เห็ดเพาะก็มี
โอ
เห็ด้ก่อก็มีเห็ดไข่อะไรมันมีหมดทุกเห็ดนั่นแหละ
อ่า โอ้ฮะอ่าก็ก็เขาเก็บได้อะไรได้ใช่ไหมปู่
ได้ได้อยู่เขามาเก็บกินไปอยู่ได้อยู่
โอ้ครับนะฮะหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่จะมีเอ่อเขาจะมีวัตถุมงคลหลวงปู่ออกมานะก็ ถ้าใครสนใจก็ สามารถจะร่วมบุญได้นะปู่นะ
ก็เลยก็แล้วแต่เนาะ
เร็วๆนี้
อืมแล้วแต่
<laughs> แล้วแต่นะฮะ
อืม
อ่าฮะเอาละฮะอ่า
หลวงปู่ให้
อ่าหลวงปู่ให้พรแฟนรายการหน่อยครับ
คนดูเยอะมากเลยค่ะหลวงปู่ตรงนี้
นะฮะ
อืม
นะขอพรแฟนรายการรายการหน่อยนะครับหลวงปู่
<coughs> ลูกขเทวดาภูมิเทวดา อากาศเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้า ทั้งสิบห้าชั้นดินพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคา หลวงปู่มังกรแดงที่สถิตในภูปูนอย่างนี้ จงมาอำนวยอวยชัย ให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ประกอบกิจการอันใดก็ตาม ขอให้ได้เจริญรุ่งเรืองงอกงามตามความปรารถนาและความประสงค์พุทธเมตังกิตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะ ธรรมเมตังกิตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังกิตังมะสังฆสังฆาภาเวนะสัทธาโสถีมหาเศรษฐีวนุเตขอให้เจ้าอยู่ดีมีสุขทุกโศกจงมีโชคปีเปรมเกษมสารจงถึงพร้อมสมบัติทุกประการจงพ้นผ่านภัยวิบัติขัดจนขอคนเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทรัพย์สมบัติจงเกิดมีแก่ผู้ใดสัตว์ทั้งหลายไม่ต้องน้อยกว่าคนและไม่ต้องจนกว่าใครปฏิบัติจิตใดขอเจริญรุ่งเรืองงอกงามตามความปรารถนาและอุปสงค์จงทุกประการจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ครับนะผมอยู่กับนะพยานรักขิตนะครับนะหลวงปู่แผนโสพโนนะครับนะท่านเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์นะวัดโสพลพัฒนารามหรือวัดภูปูนในฝันนะครับวันนี้ท่านเมตตานะให้สัมภาษณ์พูดคุยนะ